มื้อนี้ Yaisom ก็สิมาเลาะหาเก็บเห็ดบดเห็ดขอนอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้อง สวัสดีนะคะพี่น้อง สวัสดีทุกๆคนนะคะ Yaisom ก็สิมาเลาะหาเก็บเห็ดในสวนนี่แหละพี่น้อง เห็ดบดเห็ดขอน ดอกกำลังพอดีแกงเนาะ เกิดธรรมชาติพี่น้อง ขอนเก่า ดอกกะบ่งามแหละบางๆ พอดีแกงพี่น้องเลย กะบ่หลายเนาะ บ่ได้หากินไก่พี่น้องเอ้ย <laughs> มีดอกน้อยดอกใหญ่ กะบ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดบดเห็ดขอน กำลังเป็นกระตุ่มน้อยก็มี กำลังเกิดนะพี่น้อง มาเด้อไผสิมาเก็บนำ Yaisom กะ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง เฮามีผลไม้รากไม้ผักหญ้าเนาะ ผักหญ้าว่าซั่น เออหญ้าก็หลายอยู่ ก็มีเห็ดนำพี่น้อง ดอกน้อยๆบางๆ เก็บเอาตื้มกันเนาะ นี่ ดอกอ่อนๆ เก็บโฮมกันหลายคอนหลายบ่อนกะ พอแกงพี่น้อง พอแกงเลยนี่ แล้ว Yaisom ก็สิมาเอาใบส้มขี้ม้อนพี่น้องในสวน อยู่คูสะอันนี้นะ คูสะใหญ่ Yaisom เอาไปแกงใส่ออกส้มๆนะ ส้มขี้ม้อน อันนี้ก็ปล่อยไว้นี่เลย เพราะว่าเวลาแกงหั่นแกงนี่เฮาใส่ก็สิมีรสส้มพอดีแซ่บนะพี่น้อง แล้วเครือนี้ก็คือเสาวรสบ่ตายพี่น้อง Yaisom ปลูกไว้ปีที่แล้วบ่ได้ดูแลเลย ปลูกทิ้งไว้ก็ยังรอดเนาะ เห็นแวบๆพี่น้องนี่ หนึ่งลูกหล่นลงมาแล้วเสาวรส เก็บเอาเซยไว้กินเนาะ ต่อจากนั้นก็มาเก็บ มักหุ่งสุกค่ะนี่ฮอลแลนด์ มะละกอฮอลแลนด์ตำกระแซบสุกกระแซบพี่น้อง เอาไปขายนี่บ่พอขายพี่น้อง แต่ว่า Yaisom เก็บไว้กินเอง อันนี้นะ มีพอได้กินช่วงนี้เนาะ ลูกสวยๆเลยพี่น้อง และอีกลูกนี่ เกิดเองไงนี่บ่ฮู้พันธุ์หยัง นกจิกพี่น้อง เป็นน้ำย้อยเลย บ่แม่นหนอนเด้ นกจิกนะคะ หิวแห้งพี่น้อง เอาแบบนี้เลยนี่ บ่ปอกเปลือกออกกิน แซ่บเชย หวานพี่น้อง มากินด้วยกันนะคะ